พื้นฐานที่นักเทรด Forex ควรจะมี วงเล็บเลยนะ Forex
ควรควรจะมี Forex คืออะไร การใช้โปรแกรมการเทรด
ครับ
คู่เงินมีอะไรบ้าง เก็งกำไรยังไง
อืม
คือซื้อขายยังไงอะ
อืมอืม
สิ่งพวกเนี้ยหาเรียนฟรีได้ แต่ว่าเทคนิคเนี่ยเราต้องหาตัวอย่าง เราจะต้องรู้ว่าเข้าตรงไหนแล้วเราได้เปรียบ คือถ้าสอนทั่วไปตามทฤษฎีเนี่ยเขาบอกให้เข้าซื้อถูกขายแพง
อืม
แต่ Forex เนี่ยมันถูกแล้วมันถูกได้อีกเออเวลาเราคิดว่ามันสูงแล้วมันก็สูงได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้เทคนิค
อืม
ที่มาจำกัดกรอบตรงนี้ว่าต่ำเนี่ยต้องต่ำแค่ไหน สูงแค่ไหนถึงขาย
เทคนิคก็เป็นเหมือนแผนการไหม
ใช่ เป็นกรอบความคิดเรา
อ่าอ่าอ่า
ให้เราสามารถทำซ้ำได้
ครับ
ความหมายของเทคนิคเนี่ยมันคือการที่มีโอกาสชนะสูง และสามารถทำซ้ำได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ เทคนิคก็คือเพิ่มโอกาสทำกำไรลดโอกาสการขาดทุน
และสามารถทำซ้ำได้ เราได้เงินมาแต่เราทำซ้ำไม่ได้ ไม่เรียกเทคนิค
เรียก
โชคฟาสบูเนี่ย มันเป็นการสอนที่จาก คุณไม่เป็นเลย คุณจะถูกหล่อหลอมทั้งหมดภายนอก ก็คือพวกเทคโนเทคนิคใช้โปรแกรมเทรด เข้าเรียนให้หมด
อืม
แล้วเดี๋ยวคุณจะถูกหล่อหลอม จนกลายเป็นคนที่มีความคิดและ พฤติกรรมเหมือนคนที่เทรดได้
อืม อืม